กรมการค้าภายในลุยก่อนสงกรานต์ปล่อยขบวนรถสายตรวจเฉพาะกิจตรวจหัวจ่ายน้ำมันทั่วไทยสร้างความมั่นใจให้ประชาชนเริ่มสตาร์ทจังหวัดชลบุรีวันนี้กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้จัดพิธีปล่อยขบวนรถสายตรวจเฉพาะกิจช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ถนนเลียบชายหาดพัทยาเหนือจังหวัดชลบุรีเพื่อเริ่มภารกิจตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันทั่วประเทศสร้างความมั่นใจให้ประชาชนในการใช้บริการสถานีบริการน้ำมันช่วงเทศกาลเดินทางค่ะภายในงานมีนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นประธานพร้อมด้วยนายชัยพรแพภิรมย์รัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการรองนายกเมืองพัทยาบริษัทค้าน้ำมันสิบรายและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานค่ะโดยมีการรับชมวีดิทัศน์ประชาสัมพันธ์การตรวจสอบหัวจ่ายและเปิดตัวสติกเกอร์แสดงวันสิ้นอายุคำรับรองที่จะติดที่ตู้จ่ายน้ำมันทั่วประเทศค่ะพิธีเปิดงานดังกล่าวอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะยังได้ประชุมพร้อมกันผ่านระบบซูมกับศูนย์ชั่งตวงวัด สามสิบสอง สาขาทั่วประเทศค่ะพร้อมกับเยี่ยมชมบูธบริษัทค้าน้ำมันนะคะกรมการค้าภายในได้จัดชุดสายตรวจเฉพาะกิจรวม สี่สิบเจ็ด คันแบ่งเป็นในกรุงเทพและปริมณฑล สิบห้า คันและในต่างจังหวัด สามสิบสอง คันค่ะพร้อมปฏิบัติการเข้มข้นตั้งแต่วันนี้ถึง สิบ เมษายนร่วมกับกรมธุรกิจพลังงานและหน่วยงานในพื้นที่นะคะมุ่งตรวจสอบสถานีบริการน้ำมันบนเส้นทางหลักและแหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศค่ะตั้งเป้าตรวจไม่ต่ำกว่า แปดร้อย สถานีครอบคลุมกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน หัวจ่ายนะคะนอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากบริษัทค้าน้ำมันที่สมัครเข้าร่วมโครงการหัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐานซึ่งผ่านเกณฑ์และได้รับการยกระดับสัญลักษณ์เป็นสีเงินเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าจะได้รับปริมาณน้ำมันครบถ้วนตามมาตรฐานนะคะนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในได้ขอความร่วมมือประชาชนค่ะให้สังเกตตัวเลขบนตู้จ่ายน้ำมันนะคะว่าเริ่มต้นที่ศูนย์และตรวจสอบยอดขายและจำนวนลิตรให้ตรงกันทุกครั้งเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตนเองพร้อมทั้งยังสามารถแจ้งเบาะแสกรณีไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือพบสถานีบริการที่หัวจ่ายคลาดเคลื่อนหรือไม่มีเครื่องหมายคำรับรองได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายในโทร หน หนึ่งห้าหกเก้า หรือจะแอดไลน์ได้นะคะที่ แอทไซน์ มิสเตอร์ ดี ไอ ที ค่ะโดยสถานีที่ตรวจพบการดัดแปลงหัวจ่ายเนี่ยก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี และปรับไม่เกิน สองแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ขณะที่กรณีไม่มีเครื่องหมายรับรองเนี่ยอาจถูกจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน